ในการเดินทางของชีวิตเนี่ย เราทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ มันมีกับดักอะไรที่มองไม่เห็นหรือเปล่าที่คอยขวางทางเราอยู่ วันนี้ครับ เราจะมาลองสำรวจภูมิปัญญาโบราณ ที่สืบทอดกันมา ที่เขาชี้ให้เห็นถึง 18 สาเหตุหลักๆ เลยนะ ที่ทำให้คนเราล้มเหลว ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวนะครับ แต่เพื่อให้เราเหมือนมีแผนที่ในมือนะครับ จะได้นำทางแล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคพวกนี้ไปได้ คือมันมีคำกล่าวที่ลึกซึ้งอยู่นะครับว่าความสำเร็จกับความล้มเหลวเนี่ย มันก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละครับ มันแยกจากกันไม่ได้เลย การที่เราจะเข้าใจด้านหนึ่งได้ดีจริง ๆ เนี่ย มันก็ต้องเรียนรู้จากอีกด้านหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นการมาศึกษาเรื่องความล้มเหลวจึงไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายเลยนะครับ แต่มันคือการเตรียมตัวที่ฉลาดที่สุดต่างหาก และนี่แหละครับ คือกรอบที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ ตัวเลข 18 นี้ คือรูปแบบพฤติกรรม 18 อย่างที่นักปราชญ์เขาสรุปไว้เลยนะ ว่ามันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่นำไปสู่ความล้มเหลวได้เลย ซึ่งในวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน 9 ข้อที่สำคัญมากๆ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่หลักๆ ที่เรียกว่ามันกัดกินรากฐานของความสำเร็จเราได้เลยครับ เอาละครับ จุดเริ่มต้นแรกสุดเลยของการเดินทางไปสู่ความล้มเหลว รู้ไหมครับว่าน่าแปลกมาก ที่มันไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกที่ไหนเลย แต่มันเริ่มต้นขึ้นจากข้างในตัวเราเองนี่แหละครับ จากนิสัยแล้วก็ทัศนคติของเราเอง ซึ่งเป็นรากฐานของทุกอย่างที่เราทำเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจุดอ่อนข้างในที่สำคัญๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง 3 ข้อแรกนี้นะครับ เป็นเหมือนจุดอ่อนข้างในที่ทรงพลังมากเลย อย่างแรกเลยความเย่อหยิ่งยโส โอ้โห มันเหมือนเราสร้างกำแพงขึ้นมาปิดประตูแห่งการเรียนรู้เลยนะทำให้เรามองไม่เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง ต่อมาก็คือความเกียจคร้าน อันนี้ชัดเจนเลย ก็คือการผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ปล่อยให้โอกาสดีๆ หลุดมือไป และสุดท้ายคือจิตใจโลเล คือการไม่มีจุดยืนที่มั่นคงทำให้เรากลายเป็นเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือนะครับ ลอยไปเรื่อยๆ ไม่มีทางถึงฝั่ง ทั้ง 3 อย่างนี้มันทำงานร่วมกันเหมือนสนิมเลยนะ ที่คอยกัดกร่อนเราจากข้างในครับ แต่ว่าจุดอ่อนข้างในเนี่ยยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีก 3 อย่างที่เกิดจากการที่เราไม่ค่อยตระหนักรู้ในตัวเองเท่าไหร่ นั่นก็คือความหุนหันพลันแล่น ที่ทำให้เราตัดสินใจโดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะนำไปสู่ความผิดพลาดนะครับ แล้วก็การไม่ประมาณตน คือการอยากได้อยากมีเกินกำลังของตัวเอง ไม่เข้าใจว่าลิมิตของเราอยู่ตรงไหน และสุดท้ายครับ ความใจคอคับแคบ ที่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสและความคิดเห็นใหม่ๆ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นอาการของการไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงเลย พอฟังมาถึงตรงนี้ อยากให้ลองหยุดถามใจตัวเองดูสักแป๊บหนึ่งนะครับว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความผิดพลาดที่อยู่ข้างในตัวเราเหล่านี้เนี่ย มีข้อไหนที่รู้สึกว่า เออ มันคุ้นๆในชีวิตยุคใหม่ของเราบ้างหรือเปล่า แค่เรายอมรับแล้วก็มองเห็นมันเนี่ยก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะครับ เอาละครับ หลังจากที่เรามองเข้ามาข้างในตัวเราแล้วนะ ทีนี้เราจะขยับไปดูโลกภายนอกกันบ้าง เพราะหลายครั้งเลยครับที่จุดอ่อนข้างในของเราเนี่ย มันมักจะแสดงผลออกมาให้เห็นชัดเจนที่สุด ผ่านความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วก็การตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งเป็นสองเรื่องใหญ่ในชีวิตของคนเราเลยนะครับ คำสอนนี้ชี้ให้เห็นถึงหลุมพรางสำคัญ 3 อย่างในโลกภายนอกครับ อย่างแรกเลย คือการเลือกคบคนพาลหรือคนที่ชักนำเราไปในทางที่ไม่ดี 2. คือการก่อหนี้สินจนล้นพ้นตัว ซึ่งมันก็เหมือนโซ่ตรวนที่มามัดอิสรภาพทางการเงินของเราเอาไว้ และ 3 ก็คือความสุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายเกินตัวเพื่อความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วคราว ทั้งหมดนี้เป็นหายนะที่เห็นได้ชัดเจนมาก แล้วก็มักจะมีรากมาจากจุดอ่อนข้างในที่เราเพิ่งคุยกันไปก่อนหน้านี้แหละครับ เพราะฉะนั้นคำถามที่เราต้องกลับมาทบทวนก็คือ สภาพแวดล้อมและวินัยทางการเงินของเราในตอนนี้เนี่ย มันกำลังหล่อหลอมเส้นทางไปสู่ความสำเร็จ หรือว่ากำลังผลักเราให้ไปสู่ความล้มเหลวกันแน่ เพราะว่าพลังของคนรอบข้าง กับนิสัยการใช้เงินเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อชีวิตเราสูงกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ และตอนนี้ครับ เราจะดำดิ่งลงไปสู่รากฐานที่ลึกที่สุดของคำสอนนี้กัน นั่นก็คือเรื่องของคุณธรรม และแก่นของจิตใจเลยครับ เพราะถ้าเปรียบเป็นต้นไม้เนี่ย ถ้ารากของมันสั่นคลอนแล้วก็ ไม่ว่าลำต้นจะดูสูงใหญ่แค่ไหน สุดท้ายมันก็ยืนหยัดอยู่ไม่ได้หรอกครับ ข้อบกพร่องในระดับนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำอะไรผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆแล้วนะ แต่มันคือการบ่อนทำลายหลักการพื้นฐานของตัวเองเลย อย่างแรกคือการไร้สัจธรรม อันนี้มันทำลายความน่าเชื่อถือในทุกคำพูดและการกระทำของเราเลยนะ ต่อมาคือการคิดคดล่อลวง มันกัดกร่อนความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานของทุกความสัมพันธ์เลยนะครับ และสุดท้ายความอิจฉาริษยา มันคือการที่เราเผาพลังงานชีวิตของเราไปกับการเปรียบเทียบกับคนอื่น แทนที่จะเอาเวลาไปสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นของเราเอง และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนเก็บไปคิดต่อนะครับ ทำไมเข็มทิศทางศีลธรรมที่แข็งแกร่งเนี่ยถึงถูกมองเป็นเกราะป้องกันความล้มเหลวที่ดีที่สุด คำตอบอาจจะอยู่ที่ว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง มันมาจากข้างในเสมอครับ มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคำสอนทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อตัดสินใครเลยนะ แต่มีไว้เพื่อเป็นเหมือนกระจก ให้เราได้ส่องดูตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ยาแก้ความล้มเหลวพวกนี้นะครับ ไม่ใช่การที่เราต้องสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างนะ แต่คือการตระหนักรู้ครับ การที่เราทำความเข้าใจหลุมพรางต่างๆ ที่เราได้ดูกันไปในวันนี้เนี่ยแหละ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการหลีกเลี่ยงมัน สติและการรู้เท่าทันตัวเองเนี่ยแหละครับ คือกุญแจสำคัญจริง ๆ และสุดท้ายนี้ ผมขอฝากคำสอนที่ทรงพลังนี้ไว้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ จงเตือนตน เตือนใจตลอดเวลา เพื่อชีวิตที่ดีกว่า และอยู่ในโลกอย่างไม่ประมาท ก็ขอให้ทุกคนนำข้อคิดเหล่านี้ไปลองปรับใช้ เพื่อสร้างเส้นทางแห่งความสำเร็จที่มั่นคงในแบบฉบับของตัวเองนะครับ